เอา กินข้าวอย่างนี้ได้เลยลูก
กินได้
ฮะ
กินได้
โอ้โห ไหนบอกกินอาหารได้อย่างเดียว
อย่างอื่นก็กินได้พวกผลไม้ผักก็กินได้
นะ
เนี่ยอาหารเขาเนี่ย
อืม
ไม่กิน
นี่เลิฟเบิร์ดป่ะ
นี่กินชิก
ไม่ใช่
กินกินพริก
กินชีก
ฮะ
กินชีก
กินชีก
กรีนชีส
เออเนื้อกินพริก อืม ชื่อนกนะ
หายสายพันธุ์มัน
คนในครอบครัว
กินข้าวด้วยกันคนเลย
คนใน
เออกิน
ข้าวทำเดียวกัน
โอ้โห ก้มลงนิดหนึ่งจะได้ถ่ายทำภาพด้วย โอ้
นั่นไปหั่นทำไมนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเดี๋ยวให้ต้นถ่ายถ่ายด้วยหนึ่งสองสาม อ่า กินชีส
มีชี
ใช่
โอ้โห
คนในครอบครัว
เป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเลยนะ
อืม
อย่างนี้เลย
กินอย่างนี้เนี่ย
โอ้ตอนแรกนึกว่าไม่กินข้าวสวย
เออเออมีการจิกแล้วนะ
อืม
ใส่ต้องการกลับด้วย
เออ กินชีส
ใช่กิน
กรีนชีส
กรีน
กินชีสโอ้โหนึกว่ากินพริก
กิน
เออ และอาหารอาหารเขาไม่กินเหรอ
ไม่กินเนี่ย
กินอยากเปลี่ยนรสชาติเออ
กินข้าวสวยด้วย
เออกินอ่ะอ่ะ
รสชาติสวย
ตัวนี้พูดเป็นไหม
พูดเป็นแต่ยังไม่พูด
เบรกเลย
ยังไม่พูดอายุเท่าไหร่แล้วลูกเนี่ย
ปีหนึ่ง
ใช่เหรอถึงปะ
ปีหนึ่ง
ถึงเพราะตาตามันเปลี่ยนสีแล้ว
อ๋อเหรอ
ตาเปลี่ยนสีดูสังเกตยังไงอายุเราจะสังเกตตรงไหน
ถ้าเป็นนกว่าอย่ากินไก่ถ้าเป็นนก ถ้าเป็นนกตั้งแต่ถ้าเป็นนก
อ่า
อายุน้อยก็หกเดือนตามันจะสีดำ
อ่า
ถ้าแก่ก็หกเดือนอะตามันจะมีแบบว่าสีน้ำตาลข้างในอะ
อืม
มันจะมองเห็นชัด
มองเห็นชัด โอ้นี่คือการบ่งบอกถึงอายุ
ใช่
โอ้โห
ว่าพี่ใส่ชาม
กินพริก กินชีส
มีพริก
กรีน
กรีนชีส
กรีนสีเขียวอะ
โอ้โห อย่างนี้เลยและอีกตัวไปไหน
ทำไปได้
หนูกกไปอยู่
กบไฟ
โอ้โห แล้วเสื้อที่ขาดไม่ใช่นกนกจิกป่ะ
มันเป็นในนั้นแนว
มันแตกไหลแตกกันเนาะ
เราไม่ยึดติด
ไม่ยึดติด
เออไม่ยึดติดใส่อะไรก็ได้
โอ้โหดูดิ
น่าจะไกลตี
อืม
กินมากไม่เป็นไรไป
กินมากได้ไหม
ไม่
ไม่เป็นไร
ก็ก็ก็ไม่เป็นไร
ข้าวสุก
อืม
เนี่ยจะเอากลับ
<laughs>
แน่
โอ้
เงี้ย
แย่งคนกินเลย
เออกินข้าวไม่พอจะเอากลับด้วยอืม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 
อืมกินข้าวสวยด้วย
เลือกเลยกินเลือก จะกินกลับ
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะไม่กินข้าวสวยไง
กิน
ข้าวสารก็กิน
ข้าวสารก็กิน
ใช่
โอ้ ไม่ท้องอืดนะ
ไม่
อืมก็กินไข่นะ
อืม อันนี้โตโตขึ้นนี่เขาเลี้ยงซื้อขายกันยังไง
คู่ละสี่ห้าพัน
คู่ละสี่ห้าพันโอ้โห
ภาษีหายาก
หายากนะ
ไม่ภาษีหายาก
อย่างนี้หายากไหม
อย่างนี้หาง่ายแต่ว่าจะแพงหน่อย
แต่แพงหน่อยทำไมลูก
ไม่รู้
เพราะนะ
อ่า
ก็เบ็ดเสร็จตวงประมาณพันเท่าไหร่
เออ ความสวย
พันเก้า
ตัวเดียวประมาณ
อืมดูที่ความสวยงาม
ตัวละพันเก้า
อ่าตัวละพันเก้านะ
คนก็กินนกก็กิน สีสวยนะ
ระวัง ระวังจะ
ถือว่าสีสวย สีจะเข้มไปกว่านี้ไหม
สีเท่านี้
อ๋อ
ตอนเด็กๆจะสีเข้มกว่านี้เพราะผัดขนตอนโตสีมันจะอ่อนกว่า
อ๋อ คนก็กินไปนกก็กินไปกินข้าวด้วยกัน คนกับนกกินข้าวด้วยกัน โอ้โห เลี้ยงง่ายไหม
ถ้ามันโตแล้วเลี้ยงง่ายแต่ตอนเด็กเลี้ยงเลี้ยงยากนิดนึง
เอาถ้าเกิดเพื่อนๆชมอยู่ทางบ้านอยากเลี้ยงทำไง ดูแลรักษาต้นไผ่บอกได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเขาโทรมาบอกมาถามเนาะ
ได้
คอมเมนต์มาถามเลยเลยว่าจะแบบไหนนะเลี้ยงดูยังไงกินอะไรมั่งดูแลแบบไหนถามต้นไผ่ได้ได้ไหม
ได้
โอ้โห มีกรงหรือยังเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ยัง
ยังไม่มีกรง
ไม่ก็
จะไปซื้อ
โอ้ยเดี๋ยวก็มี เอฟ ซี ส่งกรงมาให้เอาไหม
ก็ ก็บาอย่างเดียว
เอา
เอาเอาคุณครับก่อน
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าขอบคุณครับไปก่อน
เออ อ้าว อ่ะเดี๋ยวก็ทำวิดีโอตอนต่อไปเนาะ